จากคำพิพากษายกฟ้องจำเลยในคดีสลายการชุมนุมกลุ่มคนเสื้อแดงเมื่อปี 2553 ในวันนี้ได้เกิดคำถามขึ้นมาครับว่าการพิสูจน์หาความจริงจะเกิดขึ้นได้หรือไม่และกระบวนการต่อไปสำหรับทนายความและผู้เกี่ยวข้องจะเดินต่อไปอย่างไรติดตามได้จากรายงานครับ
คดีจากเหตุการณ์สลายการชุมนุมกลุ่มคนเสื้อแดงในปี 2553 ที่ผ่านไปแล้ว 4 ปี 3 เดือน ต้องกลับไปเริ่มต้นนับหนึ่ง ฟ้องร้องคดีใหม่อีกครั้ง หลังคำวินิจฉัยของศาลอาญาไม่รับฟ้องคดีในวันนี้ โดยให้เหตุผลว่าเนื่องจากเป็นการกระทำที่เกิดขึ้น โดยอาศัยอำนาจหน้าที่ทางการเมือง คือตำแหน่งนายกรัฐมนตรีของนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ และรองนายกรัฐมนตรีของนายสุเทพเทือกสุบรรณพร้อมกับให้เป็นคดีที่ต้องพิจารณาโดยศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง จึงมีคำสั่งให้ยกฟ้องทั้งหมดทุกคดี แม้จะดูเหมือนหมดความหวัง แต่ตัวแทนในทางคดีของผู้สูญเสียอย่างทนายโชคชัยอ่างแก้ว ยังมองว่าการพิพากษาในวันนี้มีประเด็นในทางกฎหมายที่สามารถโต้แย้งได้
ในเรื่องของข้อหา ฆ่าคนตายเนี่ย นะครับ ไม่ใช่อำนาจหน้าที่ ครับเป็นการนอกอำนาจหน้าที่ เพราะนายกรัฐมนตรีหรือรองนายกรัฐมนตรีไม่มีอำนาจที่จะไปสั่งฆ่าประชาชนได้ ในส่วนเรื่องการปฏิบัติหน้าที่โดยไม่ชอบเนี่ยนะครับซึ่งปปช.มีอำนาจในการสอบสวนเนี่ยนะครับ ในเรื่องนี้เนี่ยในเรื่องนี้พนักงานสอบสวนเขาไม่ได้ไปแตะนะฮะ เขาไม่ได้ไปเกี่ยวข้อง ก็มีการ สอบสวนกันอยู่ที่ปปช.อยู่แล้ว ในเรื่องนั้นนะ เท่านั้นเองส่วนในเรื่องการฆ่าคนตายเนี่ย นะครับก็เป็นไปตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญา
การต่อสู้คดีหลังจากนี้จำเป็นที่จะต้องมีการศึกษาอย่างละเอียดในประเด็นที่ศาลนำมาใช้เป็นเหตุผลในทุกข้อ พร้อมกับยืนยันว่ามีการยื่นอุทธรณ์คำพิพากษาดังกล่าว หรือการยื่นฟ้องคดีใหม่อีกครั้งอย่างแน่นอน
อันนี้เราต้องดู ผลก่อนนะครับ เพราะว่าการจะดำเนินการอะไรต่อไป นั้นก็ต้องดูทางผลที่จะออกสุดท้ายว่าคดีนั้นอยู่ในอำนาจศาลอาญาหรือไม่ ถ้าหากอยู่นะครับเรื่องก็คงต้องกลับมาและดำเนินการต่อไป แต่ถ้าหากไม่อยู่ก็ต้องไปว่ากันในอีกวิธีการหนึ่งนะก็คงถ้าจะต้องไปศาลฎีกา แผนกคดีอาญาผู้ดำรงตำแหน่งการเมืองก็ต้องไปเข้าสู่กระบวนการนั้นต่อ ซึ่งอันนี้ยังมีเวลานะครับที่เราจะต้องพิจารณาตรงนั้นอยู่ที่เพราะแล้วเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญ นะครับเป็นคดีทางประวัติศาสตร์ ที่เกี่ยวข้องกับการตายของคนจำนวนมาก
โดยสำหรับศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองมีจุดเริ่มต้นขึ้นจากรัฐธรรมนูญปี 2540 ด้วยเจตนารมณ์ความต้องการปฏิรูปทางการเมืองครั้งสำคัญในการป้องกันและปราบปรามการทุจริตคอร์รัปชัน วิธีการพิจารณาคดีกำหนดให้ศาลยึดรายงานของคณะกรรมการปปช.เป็นหลักในการพิจารณา และอาจไต่สวนหาข้อเท็จจริงและพยานหลักฐานเพิ่มเติมได้ตามที่เห็นสมควรและคำพิพากษาของศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองถือเป็นจุดสิ้นสุดไม่มีการอุทธรณ์หรือฎีกาอีกต่อไป